นี้นะครับเราได้ทำการทดสอบขดลวดดึงของมอเตอร์สตาร์ทแบบเฟืองทดไปเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการทดสอบการทำงานของขดลวดยึดด้วยแบตเตอรี่นะครับขั้นตอนที่1ก็คือถอดขั้ว C ออกนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ นำสายสีดำนะครับเส้นที่1นะครับคีบขั้วลบ นะครับปลายสายคีบที่ตัวโครงมอเตอร์นะครับ ขั้นตอนที่3นะครับนำสายสีดำเส้นที่2คีบขั้วลบเหมือนกันนะครับแล้วปลายสายด้านหนึ่งคีบที่ ขั้ว C นะครับ ต่อจากนั้นขั้นตอนที่4นะครับนำสายไฟที่เป็นกิ๊บเสียบนะครับ เสียบเข้าไปที่ขั้ว50นะครับแล้วนำปลายสายมาแตะที่ขั้วบวกนะครับสังเกตเฟืองมอเตอร์สตาร์ทจะเลื่อนออกมานะครับเลื่อนออกมานะขั้นตอนที่5ให้เราปลดขั้ว C ออกนะครับปลดขั้ว C ออกปุ๊บ สังเกตก็คือเฟืองมอเตอร์สตาร์ทจะยึดค้างไว้นะครับและขั้นตอนที่6ทำการนะครับปลดสายไฟออกจากขั้วบวกนะครับสังเกตเฟืองเลื่อนจะเลื่อนกลับแสดงว่ามอเตอร์สตาร์ทดีครับผม